ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับผมที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่ ดงภูดินนะครับหรือว่าเจ้าพ่อดงภูดินเนาะท่านผู้ชม วันนี้มาตอนกลางวันนะครับ วันนี้มาตอนกลางวัน นะเพราะว่าตอนกลางคืนที่นี่นะครับ น่ากลัวมากนะครับแล้วอยู่ไกลผมไม่กล้า มาตอนกลางคืนนะครับ ผมมาครั้งล่าสุดนานแล้วแหละ จำไม่ได้ว่างวดไหนนะเลขเข้าอยู่นะท่านผู้ชมแต่ไม่ได้มาตามต่อ นะครับก็เลยงวดนี้มาตอนกลางวันดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะท่านผู้ชม พอมาตอนกลางวันนะครับผมก็ เป็นป่ารอบเลยตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ ตรงฝั่งเนี้ยเป็นแม่น้ำ นะครับก็ น่ากลัวอยู่ นะครับถ้าเกิดมาตอนกลางคืนแบบ ยังไงอะ เนี่ยขนาดอยู่ตอนกลางวันเนี่ยท่านผู้ชม ตอนกลางวันยังวังเวงเลยท่านผู้ชมครับ อ่ะนี่ก็ เป็นรูปปั้นช้างเนาะที่อยู่ข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวคือข้างในอ่ะผมยังไม่ได้เข้าไปสำรวจเลยนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปสำรวจนะครับว่าเป็นยังไงเนาะแต่ว่าก็จะดูรอบๆแป๊บนึงนะครับแล้วก็จะไปจุดธูปบอกกล่าวสักการะบูชาท่านนะครับผม อ่ะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ Channel แล้วก็พ่อทองแหลกคนเดิมนะครับทีมงานเดียวกันเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายน้ำกันนะครับไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าผมก็จะมาถ่ายส่วนมากก็จะเป็นลุยเดี่ยวนะครับผมลุยเดี่ยว เพราะ FC ก็ไม่ไอทีมงานก็ไม่ค่อยว่างกันนะครับ ไม่เป็นไรครับวันนี้มาตามต่อนะเพราะว่าเลขเข้าอยู่ท่านผู้ชม โอเคครับไปดูด้านในกันครับผมไป ครับท่านผู้ชมนี่ รูปปั้นช้างสวยมากนะท่านผู้ชมคือสมส่วนแล้วก็ ลักษณะดีมากเลยนะครับ บ่รู้ว่า ช่างที่ไหนเป็นคนทำเนาะ บ่รู้ว่าไปซื้อมาอยู่ไสเนาะท่านผู้ชมแต่สวยมากสวยจริงๆนะครับผมนี่สีก็สวยนะท่านผู้ชมเนาะ สีสวยมากเลย สวย อ่ะนะครับเดี๋ยวพามาดูทะเบียนรถก่อนนะครับผม คันเก่าคันเดิมครับ 4 คช 6690นะครับผมมี C นะท่านผู้ชมก็เนี่ยออก เมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเลย90เนี่ย09เนาะออกไป09นะครับเข้าบ่อยอยู่นะครับผม อ่ะก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมเนาะ โอเค อ่ะ นี่ผมก็เพิ่งมาถึงเลยนะครับก็เปิดกล้องเลย นะครับวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมบรรยากาศดีมากเลย มีลมพัดแต่ว่ายุงนะท่านผู้ชม ยุงลายเยอะมากคือกัดผมก็ลืมนะครับมาในป่าอย่างเงี้ยคือ ต้องซื้อกอยอนะครับซื้อ ที่กันยุงมาด้วยนะอาจจะต้องทามาก่อนนะผมก็ลืมนะครับ ลืมจริงๆนะไม่คิดว่ายุงจะเยอะ ยุงลายนี่กัดนี่ผื่นแดงขึ้นนะครับนี่ดูนะ โอ้ท่านผู้ชม ลงรถข้าวหนึ่งกัดเลย นะครับก็ไม่เป็นไรเนาะสาธุนี้ เจ้าพ่อดงภูดินนะครับผม สะอาด มากนะครับสงสัย น่าจะมีนะครับชาวบ้านมาทำความสะอาดนะครับผม โอเคครับ วันนี้ลม วันนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะ ไม่รู้ว่าตอนกลางวันเนี่ยมีคนเข้ามาบ่อยหรือว่า ไม่บ่อยนะครับ แต่ตอนกลางคืนน่ากลัวมากนะคุณผู้ชมวันนั้นผมเจอด้วยนะ เจอทั้งงู นะครับเจอทั้งงูเจอทั้งอะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นเงา อยู่ฝั่งนี้แหละ นะครับ เงาขาวๆอ่ะเป็นเหมือน ผมยาวๆหน่อย นะตอนนั้นมาตอนกลางคืนนะครับลุยเดี่ยว นะครับนี่ผมเจองูอยู่นี่แหละท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าอยู่ไสไปไสแล้ว นะครับก็สิปล่อยไปตามทางของเพิ่นนะครับ อ่ะเดี๋ยว มาจุดธูปนะครับบอกกล่าวนะครับ เจ้าพ่อดงภูดินเนาะท่านผู้ชม นี่เลขเข้านะครับ สาธุเด้อ โอเคครับไปกันครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผมเดี๋ยว ผมจุดเทียนก่อนท่านผู้ชม มาตอนกลางวันดีหน่อยครับไม่น่ากลัวนะครับ แต่ถามว่าตอนคืนเนี่ยน่ากลัวมาก เพราะเป็นป่านะครับเข้ามาลึกพอสมควร นะ เดี๋ยวผมเอาเทียนอยู่นี่ด้วยท่านผู้ชม วันนี้มีลมด้วยนะ ลมพัดกิ่งไม้นะท่านผู้ชม ลมพัดกิ่งไม้ก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกนะครับ ตั้งไว้ข้างบนนะ แต่สำคัญคือยุงครับท่านผู้ชม ยุง แล้วเป็นยุงลายด้วยนะครับ เป็นยุงลายด้วย ผมพลาดเองนะครับ ผมไม่ได้ซื้อที่กันยุงมานะครับพลาดเองนี่แหละเดี๋ยวเตรียมของไหว้นะครับ เนี่ยผมก็มาแล้วมีหมากข้ามหมากข้ามผู้ความนะท่านผู้ชม วันนี้ แล้วผมรู้สึกว่าที่นี่คือศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะท่านผู้ชมนะ ศักดิ์สิทธิ์มาก คือแล้วอยู่ในป่านะป่าลึก แน่นอนครับ ป่าลึกคือมีเจ้าที่มีอะไรอยู่นะท่านผู้ชมโอเค นี่ก็จะขอเลข CMC ด้วยนะครับผม จะขอเลข CMC ด้วยวันนี้ก็มีน้ำหวานเลย มีน้ำหวานนะครับ มาไหว้เจ้าพ่อด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไว้นี่เนาะท่านผู้ชมไม่ได้ผลไม้มาด้วย แบ่งก็แบ่งมานะท่านผู้ชมตามงบเนาะ <laughs> ตามงบผมก็มีเท่านี้แหละนะครับ ก็ไม่ได้มีเยอะมากนะ ก็ตามกำลังศรัทธานะครับ ผมก็มาขอโชคขอลาภไปฝาก FC นะท่านผู้ชมอยากให้ FC ทุกคนเนี่ยได้โชคได้ลาภอยากให้เขา3ตัวตรงๆ อยากให้ FC ได้คือกันนะครับแต่ที่นี่เลขเข้านะครับ ผมมางวดที่แล้วก็เข้านะครับ ไม่ใช่งวดที่แล้ว งวดไหนไม่รู้ แต่มาครั้งล่าสุดคือเลขเข้า แล้วผมไม่ได้มาตามต่อ เพราะว่าอยู่ไกลนะท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้มา แล้วทางเข้ามาคือน่ากลัวมากครับ วันนั้นผมเข้ามาคือน่ากลัวจริงนะอ่ะโอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาจุดธูปนะครับ บอกกล่าวนะเจ้าพ่อดงภูดินนะครับ อันนี้ก็จะขอเซียมซีแล้วก็เลขธูป กิ่งไม้นะท่านผู้ชม วันนี้มีลม นะครับวันนี้มีลม ท่านผู้ชม ผมเหลือบไปเห็น เลขธูป ผู้ใดก็ไม่รู้เลขธูปใครก็ไม่รู้ครับนี่วางอยู่ตรงนี้ นะ อาจจะมากับเลขธูปซองนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมแต่วางอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ เหลือบไปเห็น งั้น ผมจุดเลขธูปตัวนี้เลยนะครับถือว่าเหมือนเป็น ชะตาตรงกัน นะครับชะตาตรงกันงั้นผมเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยจุด โอเคครับ ขนาดมีลมเนี่ยยุงยังมีแล้ว ผีเสื้อนะครับ คือมาตอนกลางวันนี่คือคนละ feel คนละแบบกับตอนกลางคืนเลยครับท่านผู้ชม คนละ feel คนละแบบเลย คือวิวเนี่ยดีมากเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นนะ วิวเนี่ยดีมากเลยนะครับ แต่ถ้าตอนกลางคืนมองไม่เห็นอะไรเลยครับมืดสนิท มีแต่เสียงกิ่งไม้หล่นนะนั่น โอ้ยมะขามท่านผู้ชม อันนี้คือต้นมะขามนะ โอ้ที่หล่นปอกแปกปอกแปกนี่น่าจะเป็นมะขามแห้งนะครับ ที่หล่นนะ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาจุดธูปนะครับบอกกล่าวตั้งจิตอธิษฐานนะท่านผู้ชมนะขอโชคขอลาภนะครับ พร้อมกัน ไป ครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าพ่อดงภูดินผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์ผู้มีตบะอันแรงกล้า ลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานมาขอเพิงบุญเพิงบารมีเจ้าพ่อดงภูดิน ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel กับ FC ที่เพิ่นได้ตั้งจิต อธิษฐานสื่อจิตถึงปู่มาขอพรนำปู่ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ด3ตัวตรงๆนำเจ้าพ่อดงภูดิน ลูกมื้อนี้ลูกหลานมาขอเลขธูป แล้วก็เลขเซียมซี่ โปรดเจ้าพ่อเมตตาสงสารลูกหลานและก็ FC ผู้เพิ่นตกทุกข์ได้ยาก ผู้เพิ่นอยากร่ำอยากรวยอยากมีเงินมีทองไหลมาเทมา ขอให้ปู่ดลบันดาลให้เลขท้ายเข้า3ตัวตรงๆงวดวันที่1มิถุนายน2568นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ โปรดดลบันดาลให้เข้า3ตัวตรงๆนะเด้อ เมตตาสงสารลูกหลานนะให้ลูกหลานถือรางวัลใหญ่ให้ FC ถือรางวัลใหญ่ รวยเป็นล้านเป็นล้านพุ่นเด้อ ลูกหลานสิได้มาเลี้ยงลูกหลานสิได้มาทำบุญอยู่นี่อีก ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆคน ที่ได้ตั้งจิตขอพรปู่รวมทั้งลูกหลาน FC ทั่วโลกสาธุ โอเคครับคุณผู้ชม ปักไว้นี่เนาะ โอเคครับ เลขธูปปริศนาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะจุดนะครับ กุญแจ นี่ ผ่านเพิ่น ผมปักไว้ตรง ธูปนี่ บักขามแห้งล้นดีดีท่านผู้ชม ขามแห้งล้นดีครับ นะครับ สาธุลูกหลานสิขอจุดเลขธูป นี่แหละ เลขไทยแล้ววันที่1 3ตัวตรงๆอยู่ในนี้เด้อปู่เด้อเจ้าพ่อ ตกใจเบิดท่านผู้ชม โอเคครับจุดเรียบร้อย ปักไว้นี่นะ สาธุ เมื่อหันก็ตกใจเลยท่านผู้ชมคือ เราท่านผู้ชมคิดดูนะครับเรากำลังตั้งสมาธิกับอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วก็มีเสียงเนี่ย นะไม่ชินนะท่านผู้ชมไม่ชินคือก็ตกใจเป็นธรรมดานะครับก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ จุดเลขธูป จุดธูปบอกกล่าวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาเขย่าเซียมซีนะครับผม เดี๋ยวผมนับเบิ่งกัน 2 4 6 8 โอเคครับ ท่านผู้ชม ขอเซียมซี ไปครับ สาธุ เจ้าพ่อดงภูดิน หยิบออกมาสามไม้ตรงๆเด้อ เจ้าพ่อเด้อ คันให้เข้าสามตัวตรงๆ ลูกหลานจะได้กลับมาเลี้ยงมาไหว้เจ้าพ่อดงภูดินอีก สาธุ หมายแรกนะครับท่านผู้ชม หมายเลข 5 ครับ หมายเลข 5 นะครับ หมายแรกครับ หมายที่ 2 ครับ สาธุ หมายที่ 2 ครับ หมายเลข 0 ครับ 50 ไปไม้ที่ 3 นะครับ สาธุ ไม้ที่ 3 ครับ ไม้สุดท้าย <coughs> หมายเลข 7 ครับ 507 หรือ 501 นะครับ 1 กับ 7 พี่น้อง มะขามแห้งนะครับ มะขามแห้ง 507 หรือ 501 นะท่านผู้ชม ตามนั้น โอ้ย ยุงกะกัดท่านผู้ชม ตอนนี้เลขธูปปริศนาได้ไหม้ไปแล้ว 1 ตัวนะครับ ไหม้ไปแล้ว 1 ตัว ตอนนี้กระทาอีก 2 ตัวนะครับ โอเค แต่เลขสวยนะ 507 นะครับ ก็ได้เลขเซียมซีไปแล้วนะครับ ตอนนี้รอเลขธูปอย่างเดียว ยุงนะครับ ตอนนี้คันมากนะครับ แต่วิวสวยมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดูตรงวิวตรงเนี้ยสวยมากนะครับ ระหว่างรอเลขธูปเนาะ เลขธูปกับเพิ่งจุดนะครับผม บรรยากาศดีมาก ไปครับ เดี๋ยวพาไปดูบริเวณรอบๆระหว่างรอเลขธูปครับ ไปครับ ไปครับ ระหว่างรอเลขธูปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปดู วิวตรงแม่น้ำนะครับ สวยมาก แต่ว่าผมคงไม่ลงไปข้างล่างเนาะท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวค่อยมาดูตรงนี้ ผมไม่เคยมาข้างหลังเลย นะครับ เห็นป้ายอะไรไม่รู้ ลงอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะ ท่านผู้ชม เนี่ยวิวสวยมากท่านผู้ชมดู นะครับ มีเหมือนจะมีทางลงไปอยู่นะ แต่ผมคงไม่ไปหรอกนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมสวยมากเลยนะครับเป็นช่องพอดีเลย ข้างล่างก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะผมไม่รู้ว่ามันมีพื้น ไปถึงริมน้ำไหม นะครับดู สวยมากครับบรรยากาศ ครับอยู่ไกลๆมีวัดด้วยนะ เหมือนมีวัดอยู่ไกลๆนู่นนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นวัดหรือว่าอะไรนะครับ น่าจะวัดนะครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่แน่ใจว่าวัดอะไร นะฝั่งนู้นนะครับ เป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นอะไรนะ อยู่ไกลอยู่ เห็นไหมครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสวยมากสวยมาก ครับเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้นะผมไม่แน่ใจว่าข้างหลังนี่เป็นอะไรนะครับ ถ้าผมไม่เคยมาด้วยนะตอนกลางวันนะครับ เดี๋ยวมาดู การสำรวจ พื้นที่ระหว่างรอเลขธูปนะครับผม โรงฉัน โอ้ตกใจเบิด โรงฉันเกียรติประชานะครับ ชื่อ โรงฉันเกียรติประชา15 กุมภาพันธ์ 2532โอ้ยแต่พ่อหลังค่าไปเบิดแล้วท่านผู้ชมตั้งแต่พ.ศ. 2532พุ่น นะครับหลังคาไปหมดแหละ นะ อาจจะฝนทั้งพายุอะไรต่างๆนะครับที่นี่นะ ไปเบิดเลย ก็ แต่ผมไม่รู้สาเหตุนะเพราะว่า ผมก็เพิ่งมากลางวันนี่แหละท่านผู้ชม นะ อย่าเพิ่งว่าผมพูดมากนะครับผมก็ พูดไม่ให้แบบตัวเองวังเวงแค่นั้นแหละนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปดู เลขธูปนะแต่ไม่รู้ว่าไหม้หมดหรือยังนะครับ ตอนมาตอนกลางคืนก็น่ากลัวนะครับ มาตอนกลางวันก็สบายใจดีนะเลขธูปน่าจะยังไม่หมดนะครับ อีกนิดนึงเนาะท่านผู้ชมเหลืออีกตัวเดียว เดี๋ยวเดินดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ เป็นป่าแล้วก็อันตรายอยู่นะ ถ้าเกิดเนี่ยเราเดินตอนคืนอะถ้าเดินเข้าไปมั่วซั่วเนี่ยคืออันตรายครับ เนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นต้นมะขาม เป็นต้นมะขาม เนี่ยต้นมะขามต้นใหญ่มากเลยนะครับ แล้วส่วนมากนี่เป็นมะขามแห้งเนี่ยที่หล่นเนี่ยชมดูนะเป็นมะขามแห้งจะบ่รู้ว่าส้มหรือหวานนะครับ ผมก็บ่กล้ากินของเพิ่นเดี๋ยวไปดูเลขธูปครับผม เดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับ ว่าได้ตัวไหนนะครับผมรอนั่งรอไปด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับเจ้าพ่อดงภูดินนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้จักชื่อท่านนะครับเจ้าพ่อดงภูดินก็นะครับโอเคท่านผู้ชมเลขธูปไหม้หมดแล้วนะ ดูเลขธูปนะครับผมเลขสวยอีกแล้วครับ เอาแล้วตรงกับรถเลขรถทะเบียนรถผมอีกแล้วนะครับ มาตัวเดิมเปล่านะเลขธูปนะครับที่ศาลเจ้าพ่อดงภูดินนะครับ067นะครับผม067 6กับ9ตัวเดียวกัน7กับ1พี่น้องกันนะครับผมตามนั้นนะท่านผู้ชมนะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณานะครับ แต่ว่าสำหรับตัวเลขนั้นโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ ทางช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับ ก็เดินทางนะครับ มาหาแนวทางไปฝากท่านผู้ชมนะครับผมเพื่อเป็นการเสี่ยงโชคนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นี้เท่านั้นนะครับอ่ะโอ้แต่เลขสวยนะ 067 061 097 091 สวยมากท่านผู้ชมอ่ะไม่แน่โอ้แต่ผมชอบ 67 97นะผมชอบนะส่วนตัวนะครับ โอเคตามนั้นครับขอให้ได้โชคเฮงๆปังๆกับ ศาลเจ้าพ่อดงภูดินทุกๆท่านครับผม อ่ะ โอเคท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตดับเทียนนะครับ เพราะว่ากะบ่รู้เวลาลมพัดนู่นนี่นั่นนะอาจจะ เกิดประกายไฟแล้วก็อาจจะลามอาจจะไหม้ได้นะครับผม สาธุเด้อลูกหลานขออนุญาตบาดคำ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ได้โชคได้ลาภเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนกลางคืนก็ รอดูนะครับว่าผมจะมาอีกวันไหนนะ ขอทำใจก่อนนะท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บเสื่อ นะครับ เก็บเสื่อเก็บนี่ก่อน นะ โอ้แต่เลขธูปสวยมากแล้วบังเอิญเจอ นะครับเหลือบไปเห็นพอดีนั่งอยู่ตรงนั้น นะครับเห็นเลขธูปพอดีเลย อันนี้พศสร้างนะครับโอ้พศสร้างโอ้ย เข้าพศสร้างหรือเปล่านี่ท่านผู้ชม เนี่ย25กย2560นี่โอ้ยเมื่อกี้ก็เข้านะท่านผู้ชม อ่ะเหลือ25นะ เหลือ25ตรงกันอีก อ่ะ เป็นแนวทางนะท่านผู้ชมนะอันนี้ ผมเหลือบมาเห็นพอดี นะครับตามนั้นครับผม เดี๋ยวจะได้กราบล่านะครับเจ้าพ่อดงภูดินกลับบ้านก่อนนะครับผม สาธุเด้อเจ้าพ่อดงภูดินลูกหลานสิได้ขอตัวล่าเจ้าพ่อกลับบ้าน ขอให้ลูกหลานเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัย ขอให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมาได้โชคได้ลาภเอาไปฝาก FC ผู้ใดได้เห็นขอให้ได้โชคได้ลาภทุกคู่ทุกคน ลูกหลานก็มาหาแนวทางเป็นสะพานบุญนี่แหละไปฝาก FC นะครับเทิงอยู่ในประเทศเทิงอยู่ต่างประเทศ ลูกหลานอยากให้เพิ่นได้โชคได้ลาภอยากให้ร่ำรวยร่ำรวยให้ได้เงินทองไปปลดหนี้ ทุกๆอย่างที่เป็นปัญหาเรื่องการเงิน ขอให้ทุกๆคน นะครับ เฮงๆปังๆรวยๆครับ อ่ะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมงานนะหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับน้องน้ำ channel แล้วก็พ่อทองแหลกคนเดิมนะครับเป็นทีมงานเดียวกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับโดยเฉพาะ ช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับช่องน้อยๆนะครับฝาก FC กดติดตามให้นำนะครับคนที่ยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอให้ได้โชคได้ลาภเฮงๆปังๆทุกๆท่านครับสำหรับวันนี้คลิปนี้บ่าวแพ็คขอสวัสดีครับ